สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการ Set Face to Face นะครับเมื่อสักครู่เพิ่งออกจากรายการนั้นใช่ไหมมาโผล่รายการนี้แล้วนะครับ วันนี้ฮะเราอยากจะชวนคุยในประเด็นหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประเด็นที่คนไทยแล้วก็คนดูรายการของเราสงสัยใคร่รู้อยากจะเข้าใจมันอย่างมากนะครับ ก็คือเรื่องของกองทุน Thai ESGX นะครับ ในส่วนของกองทุนนี้เนี่ยนะฮะคนที่ซื้อใหม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับ ก็มีสิทธิ์ สามแสน บาทนะครับ แต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะเริ่มต้นสักสัปดาห์หน้าก็คือคนที่ถือ LTF อยู่เดิมเนี่ย จะต้องตัดสินใจครับว่าท่านจะเปลี่ยน LTF เดิมที่ท่านถือมาอยู่เนิ่นนาน แล้วก็ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ยังขาดทุนกันอยู่เนี่ยนะฮะเปลี่ยนมาเป็น Thai ESGX แล้วก็ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี เพิ่มเติมไปในปีนี้แล้วก็ในช่วงหลังจากนี้ไปด้วยเนี่ยนะครับว่าท่านจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันจะมีกำหนดระยะเวลาว่าท่านต้องตัดสินใจภายในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนสองเดือนนี้เท่านั้น รายการเราก็อยากจะช่วยทุกท่านในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าเอ๊ะเราควรจะต้องตัดสินใจอย่างไรนะครับก็เลยจัดรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยกันและเดี๋ยวนำเสนอมุมมองไอเดียแล้วก็คำแนะนำกันด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเชิญคุณชัชฎาสิงห์ชูวงศ์ครับเจ้าของเพจ MeeMoney นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการเงินมาร่วมพูดคุยกันคุณคุณข้าวปุ้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบอยสวัสดีค่ะ
ครับอ่าขอบคุณมากเลยที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะครับยังไงขอความรู้หน่อยเรื่องของกองทุน Thai ESGX นะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะต้องซื้อไม่ซื้ออะไรยังไงดีเอาภาพกว้างๆก่อนมันคืออะไรและมีสักกี่ประเภทด้วยกันครับ
ได้ค่ะก็พับกว้างๆก่อนนะคะกองทุน Thai ESGX เนี่ยมันเป็นกองทุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนาะที่เพิ่มเติมขึ้นมาในปีนี้ค่ะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยพวกเราจะมีกองทุนที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยหลายกองทุนเลยนะคะตัว
ครับ อืม
RMF ของเดิมเนี่ยก็ยังอยู่เนาะในวงเงินของ
ครับ
ห้าแสน บาทสำหรับการเกษียณอายุ
อืม ฮะ
แล้วก็วงเงินของ Thai ESG ปกติที่ไม่มีตัว X ก็ยังอยู่เหมือนกันค่ะในวงเงิน
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้และไม่เกิน
อืม
สามแสน บาทนะคะ
อืม
สองอันนี้คืออันเดิม เอาเอาอันเดิมก่อนเนาะแล้วก็ส่วนของ
ครับ
Thai ESGX ค่ะ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงพิเศษช่วงนี้
อืม
สอง เดือนนี้ก็คือพฤษภาแล้วก็มิถุนาค่ะ
ครับ
โดยที่กองทุน Thai ESGX อะค่ะ จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนสำหรับเงินใหม่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณบอยพูดเลยว่า
อืม ครับ
คนที่มีเงินใหม่กำเงินใหม่อยู่แล้วเนี่ยมีเงินสดเนี่ยสามารถเริ่มต้นซื้อได้แล้ว เพราะว่ากองทุนเนี่ยเริ่ม ไอ พี โอ ไปตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาที่ผ่านมานะคะ
ฮะ
แต่มันจะมีอีกวงเงินนึงค่ะ นั่นก็คือวงเงินที่รับเงินโอนย้ายจากเงินลงทุน LTF เดิม ที่จะเปิดให้เริ่มโอนย้ายกันในวันที่ สิบสาม พฤษภา
ครับ
อันนี้คือเป็นวงเงินใหม่ที่เรากำลังจะคุยกันแล้วว่าเอ๊ะ
อืม
แล้ววงเงินนี้เนี่ยเป็นมาอย่างไง แต่ว่าให้นักลงทุนเข้าใจก่อนว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆ เพราะว่าพวกเราอ่ะมี option มีทางเลือกชีวิตในการซื้อกองทุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยหลากหลายกองมากจริงๆค่ะ
ครับ
ดังนั้น
ใช่
มันเกิดทางเลือกในชีวิตนะคะพี่เยอะมากๆค่ะ
อืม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 ซึ่งอย่างน้องข้าวปุ้นอาจจะต้องซื้อทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ก็ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่เท่าไหร่นะห้าแสนบวกสามแสนบวกสามแสนบวกสามแสนเนี่ยก็เลยใช้เป็นล้านสี่ซื้อให้เต็มเลยอ่ะอันนี้ไม่ว่ากัน แต่บางคนต้องเลือกนะครับว่าเออฉันจะ
<chuckles> เดี๋ยวค่ะพี่ <chuckles>
<laughs> ฉันจะซื้ออะไรดีเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ
เดี๋ยวค่ะ หนูเป็นคนที่ต้องเลือกนะคะ
อ่า เอาฝั่งนี้ก่อน เอาฝั่งของการสับเปลี่ยนหน่วย LTF ก่อนนะครับ เรามีหลักคิดยังไงว่าเราควรจะสลับไม่สลับ
ค่ะ
ควรจะเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนต้องคิดยังไงดีครับ
อ้วนอะอยากให้จุดเริ่มต้นของการคิดเรื่องนี้อยู่บนสินทรัพย์ที่ลงทุน
ครับ
เพราะว่าอยากให้มองตัวสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ย
อืม
เป็นเหมือนของแถมตัวช่วยเป็นแต้มต่อให้กับการลงทุนของเรา
ครับ
แต่ให้เรากลับมามองเรื่องของสินทรัพย์ลงทุนก่อน แล้วก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าหุ้นไทยไม่น่าสนใจนะคะจริงๆหุ้นไทยในช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็มีจุดโดดเด่นของเขาอยู่เหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญคือการที่เราตัดสินใจว่าเราอ่ะหยิบกองทุนตัว
ครับ
Thai ESGX เนี่ยไปเป็นส่วนไหนของพอร์ตการลงทุนของเราค่ะ
อืม
ดังนั้นสิ่งสำคัญคือในการตัดสินใจเนี่ยเราต้องหันกลับไปดูก่อนว่า portfolio ของเราปัจจุบันนี้มีสัดส่วนการถือครองหุ้นไทยเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่
ครับ อืม
เพราะมันจะมีบางคนค่ะพี่ที่แบบอาจจะสะสม LTF มาตลอดเลย เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการลงทุนประเภทอื่น
ครับ
พอหันกลับไปดูที่พอร์ตเนี่ยโอ้ปรากฏว่าถือหุ้นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย
อืม
มันก็อาจจะเกิดความเสี่ยงเรื่องของการกระจายตัวของสินทรัพย์ได้เพราะว่าเราไม่ได้กระจายตัวของสินทรัพย์ในพอร์ตเลยค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ อืมอืม
จุดเริ่มต้นอยากให้เริ่มต้นที่สินทรัพย์ที่ลงทุนมาก่อน เรื่องของสัดส่วน เรื่องของมุมมองต่อการลงทุนในหุ้นไทยค่ะ
ครับ อาโอเค ผมบอกอย่างนี้แล้วก็บอกน้องข้าวปุ้นด้วย ถึงแม้ว่านี่จะเป็นรายการของตลาดหลักทรัพย์ช่องตลาดหลักทรัพย์ก็ตาม แต่เราจะไม่ได้มาเชียร์ทุกท่านว่าจงมาซื้อหุ้นไทยแล้วก็ซื้อหุ้นไทยถือหุ้นไทยอย่างเดียว คือวิธีการบริหารจัดการเงินเราต้องมีสินทรัพย์ที่หลากหลายอยู่แล้ว ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านมีหุ้นไทยมากจนเกินไปแล้วเนี่ยก็จะกระจายไปยังกองทุนประเภทอื่นจะไป RMF อะไรที่มันมีความหลากหลายเพิ่มขึ้น อันนี้ก็สามารถทำได้เต็มที่นะครับ ทางฝั่งของ Thai ESGX ในแง่ของการ convert LTF มาเอาสมมุตินะครับว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเออเรายังมีสัดส่วนหุ้นไทยที่ยังเพิ่มขึ้นอีกได้ อยากถือ Thai ESGX หรือว่าอยากจะสลับ LTF มาเนี่ยวิธีการขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าโอเคค่ะ คราวนี้เรื่องของข้อกำหนดในการสับเปลี่ยนก่อนเนาะ เรื่องแรกเลยก็คือว่านับตั้งแต่วันที่มีกฎหมายเรื่องของตัวกองทุน
ครับ
Thai ESGX ออกมาค่ะ
อืม
เราจะต้องไม่มีการขาย LTF ก็คือ
ครับ
เราต้องไม่มีการนำเงิน LTF ที่เคยอยู่ของเดิมเนี่ยมีการขายออกมา
อืม
นี่คือเรื่องที่หนึ่งเลยที่ต้องเราจะต้องคอยตรวจสอบเนาะ
ครับ
ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ว่าเราไม่เคยขายออกมา นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมาเนาะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ เนื่องจากว่ากองทุน LTF เนี่ยกับตัว Thai ESGX ที่เป็นวงเงินใหม่นะคะ เวลาสับเปลี่ยนเนี่ยจะต้องสับเปลี่ยนทั้งหมดที่มีค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่บลจ.บ้านไหน
อื ม ครับ
สีไหน ยอดเงินเท่าไหร่เนี่ย จะต้องสับเปลี่ยนให้ให้จบให้เรียบร้อยเนี่ย
ครับ
ภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนดค่ะพี่นั่นก็คือวันที่
อืม
สามสิบ มิถุนา
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของเงื่อนไขในการสับเปลี่ยนต
อืม
ัวกองทุน LTF ไปเป็น Thai ESGX เอาเรื่องของการวิธีการสับเปลี่ยนก่อนเนาะ
ครับ
อีกอันนึงค่ะ นั่นก็คือเรื่องของวงเงิน
อืม
วงเงินที่ใช้ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีตัว LTF เหลืออยู่เท่าไหร่ เมื่อกี้เราคุยกันว่าต้องสับเปลี่ยนทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ย จะมีการกำหนดเรื่องของตัว maximum ไว้ ตัวกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เราสามารถใช้สิทธิ์ในส่วนของวงเงินสับเปลี่ยนจาก LTF เดิมเนี่ย ได้แค่ สามแสน บาทนะคะ
อะฮะ
แล้วในปีถัดๆไป ในอีก ในอีก สี่ ปีที่เหลือถัดๆไปเนี่ย
ครับ
ให้เฉลี่ยใช้ปีละเท่าๆกันค่ะ
อืม
อันนี้คือเงื่อนไขแล้วก็พอเฉลี่ยทุกอย่างจบแล้วเนี่ย ในกรอบ ห้า ปีที่กำหนดไว้เนี่ย สูงสุดจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท สมมติวันนี้ปุ้นอะเหลือเงิน
อืม
LTF อยู่ที่ สี่แสน
ครับ
สมมติปุ้นเหลืออยู่ สี่แสน
ครับ
ถ้าปุ้นสลับปุ้นต้องสลับหมดเนาะ
อืม
คราวนี้เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะ ในการใช้เนี่ยปุ้นสามารถใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ได้ทั้งหมด สามแสน เต็มเลย
อา
สามแสน ปุ้นใช้ลดหย่อนภาษีได้เต็มวงเงินเลย
ครับ
แต่ว่าอีก หนึ่งแสน ที่เหลือค่ะ อีก หนึ่งแสน ที่เหลือเนี่ย จะต้องเอา หนึ่งแสน ที่เหลือเนี่ย มาหารใช้เฉลี่ย สี่ ปีที่เหลือ
อืม
เป็นยอดเงินที่เท่าๆกัน
ครับ
นั่นเท่ากับว่าปุ้นอาจจะใช้ได้แค่ปีนึงก็คือเหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพัน อืม
ใช่อันนี้คือกรณีเหลือ
ซึ่งหลายคน
สี่แสน
หลายคนเข้าใจผิดก็คือสมมุติเราเหลือ
นะคะ
สี่แสน เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราที่เหลือเรา ห้าหมื่น กับ ห้าหมื่น อีก สอง ปีแบบนี้ไม่ได้ ต้องเอามาหารเฉลี่ยเป็น
ไม่ได้
สี่ ปี
ใช่
อ่า โอเค อันนี้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเหลือไม่ถึง สามแสน ใช้ปีแรกให้หมดไปเลยได้
ถูกต้อง
อ่า โอเค
ต้องค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีคำถามครับ บางคนเหลือเยอะมาก แบบล้าน เป็นล้านหรือหลายล้านแบบนี้เนี่ย แต่มันใช้เต็มที่ได้ ห้าแสน เนี่ย ในมุมของน้องข้าวปุ้นเอง แนะนำยังไงครับ ควรเปลี่ยนไหม
อุ้นก็ยังคิดว่าเรื่องของการดูตรงเนี้ย หนึ่งคือมันดูเรื่องของสินทรัพย์ แล้วก็ดูเรื่องสภาพคล่อง
ครับ อืม
มันบวกเรื่องสภาพคล่องเข้ามานิดนึง เพราะว่า
ครับ
พอเราเริ่มมี LTF ในยอดที่ใหญ่ขึ้นมากๆค่ะ ก็ต้องกลับมาดูแล้วว่า
ฮะ
LTF เดิมที่มันใหญ่มากๆเนี่ย มันใหญ่อยู่ในจุดไหน เพราะว่าการที่เราสลับต้องสลับทั้งหมด
อืม ครับ
สิ่งที่เราอาจจะพลาดโอกาสไปนิดนึง อาจจะเป็นเรื่องของโอกาสในการลงทุนโอกาสในการกระจายไปยังทรัพย์สินอื่นๆรวมถึงการจัดสรรสภาพคล่องของเราในช่วงภาวะแบบนี้เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งการคิดแบบนี้น่าจะช่วยให้เราสามารถตอบตัวเองได้ว่าการที่เราเหลือ
ครับ
LTF เยอะๆเนี่ยเราควรจะสลับ หรือเราไม่เราอาจจะแบบเลือกที่จะขายออกมาก็ได้
อืม
คุณเห็นหลายๆเคสเนี่ย บางคนเขาก็เลยบอกว่าเขาเหลือ LTF เยอะมากจริงๆ แล้วการที่จะต้องเอาเงินทั้งก้อนทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ อืม
อยู่ในระบบอีกรอบนึง ห้า ปี เพราะว่าการที่เราสลับค่ะ แล้วไม่ใช่สลับปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเราจะขายได้ปั๊บนะคะ
ครับ
เราจะต้องถือครองเอาไว้ ในอย่างน้อยเนี่ย ห้า ปีแบบวันชนวันนับกองต่อกองในการสลับเลย
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของสภาพคล่องที่อาจจะต้องคิดเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพี่ว่าการที่เราเสียสภาพคล่อง ห้า ปีแบบเนี้ยมันกระทบกับแผนการเงินของเราเนี่ยอย่างไรบ้าง
ครับ อา อา โอเค ลองไปวางแผนกันดูนะครับ
อืม
ก็ดูทั้งสินทรัพย์ที่เราถือแบ่งสัดแบ่งส่วนอะไรให้เหมาะสม แล้วก็ดูสภาพคล่องด้วยว่าเงินที่เราจมอยู่กับ LTF เนี่ยมันมันจำเป็นที่เราต้องใช้ไหม ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้เป็นเงินเย็นๆที่เราลงทุนได้ก็อาจจะลองพิจารณาเรื่องของการสลับดูนะครับ แล้วมีใครที่ไม่ควรสลับไหมในมุมของน้องข้าวปุ้นลองนึกๆหน่อยสิว่ามีใครที่ไม่ต้องสลับดีกว่าดีไหม
คุณอยากให้ลองคิดอย่างนี้ค่ะว่า เอ่อ เรื่องของการจัดสรรเรื่องสิทธิประโยชน์กองทุนทางภาษีเนี่ย
ครับ
มันมีประเด็นที่ต้องคิดอยู่ประมาณสัก สามสี่ เรื่อง
อืม
เรื่องแรกเลยคือเรื่องของเป้าหมายการเงินก่อน
ครับ
คือถ้าเกิดเป้าหมายการเงินของเราเนี่ย บางครั้งอาจจะตอบโจทย์ชัดเจน ตอบตัวเองได้ชัดเจนเลยว่ามันคือเรื่องของการเกษียณอายุ
ครับ
แล้วเราอาจจะยังใช้วงเงินในส่วนของ ห้าแสน แรกไม่เต็มเลย ห้าแสน ไอ เอ็มเอฟ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ในกลุ่มที่เป็นสินค้าเกษียณอายุอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
บางครั้งการที่เลือกใช้ในกลุ่มสินค้าเกษียณอายุก่อน อาจจะเหมาะกับเรามากกว่า
ครับ อา
อ่ะ อันนี้คือกลุ่มหนึ่งเรื่องของการเอาเป้าหมายไปเป็นตัวนำ เพราะว่า
ครับ
ประโยชน์ของสินค้าเกษียณอายุเนี่ยมันมีความคล่องตัวณวันเกษียณเนี่ยค่อนข้างมากบางครั้งผู้สูงอายุคนที่อาจจะอยู่ในจุดที่อายุใกล้เกษียณมากๆและยังใช้วงเงินในส่วนของ
อืม อืม ครับ
ห้าแสน แรกที่เป็นวงเงินเกษียณนะคะ
อืม
ไม่ครบถ้วนอาจจะมองเรื่องของการใช้วงเงินตรงนั้นก่อนก็ได้
อา
อ่ะ อันนี้คือมุมหนึ่งที่ปุ้มคิดว่าลองดูจุดนั้นก่อน
ครับ อืม
เรื่องที่สอง คนกลุ่มที่สองก็คือเราอย่าลืมว่าเรามีตัว Thai ESG และเราก็มีตัว Thai ESGX ที่เป็นวงเงินใหม่ให้พิจารณาด้วยไม่จำเป็นต้องโอนย้ายอย่างเดียว
ครับ
เราสามารถใช้ประโยชน์จากสองกองตัวสองกองตรงเนี้ยของเดิมเนี่ยที่มีอยู่เดิมของ Thai ESG ก็ได้นะคะ
อืม อืม
การที่เรามองตัว Thai ESG ข้อดีก็คือตัว Thai ESG อาจจะมีกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้หรือว่าตัว พอร์ตโฟลิโอที่มีความเสี่ยงต่ำหน่อย
ครับ
ให้เราเลือกลงทุนได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะระแวดระวังความเสี่ยงอยู่ในจุดที่ตัวเองอาจจะไม่สามารถเข้าสู่ความเสี่ยงได้เยอะแล้ว
ครับ อืม ครับ
อาจจะมองในกลุ่มของ Thai ESG ปกติก่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่เรามีจุดให้เลือกช้อปปิ้ง
อืม ช้อยเยอะ
ได้ค่อนใช่
ครับ
ช้อยเยอะมากๆ
อืมอืม
หรือบางคนที่อาจจะแบบเป้าหมายการเงินเป็นเป้าหมายที่ห้าปีเหมือนกัน ก็คือแบบฉันสามารถอยากจะวางเงินเป็นกองทุนสำหรับเป้าหมายห้าปี เช่นบางคนเรียนต่อซื้อรถ
ครับ ครับ
หรือบางคนอยากจะทำทุนในการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การผสมผสานระหว่าง Thai ESG และ Thai ESGX ที่เป็นวงเงินใหม่
อืม ครับ
ก็อาจจะช่วยเหลือให้เราสามารถจัดพอร์ต
อา
ตามสัดส่วนที่เราต้องการได้ด้วยนะ อย่างเช่นเมื่อกี้เราคุยกันว่า
อาโอเค
Thai ESG มีตราสารหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วน Thai ESGX ที่เป็นวงเงินใหม่ ก็อาจจะมีเรื่องของหุ้นปันผลที่น่าสนใจ
อืม
เราสามารถจัดพอร์ตผสมผสานสองส่วนนี้เข้าไว้ด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ ครับ
การจะเลือกโอนย้ายหรือการจะเลือกเอาขายออกมาแล้วเอาเงินมาซื้อใหม่หรือใช้เงินปัจจุบันแล้วซื้อใหม่ก็ได้เนี่ยมันคือจุดที่เราต้องดูว่าหันกลับไปว่าสัดส่วนพอร์ตของเราเป็นแบบไหนเป้าหมายการเงินที่เราให้ความสำคัญในช่วงนี้คือเรื่องอะไรค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ ซึ่งมันคงไม่มีสูตรตายตัว มันต้องไปดีไซน์ให้มันเหมาะกับแต่ละคนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้พวกนักวางแผนการเงินอะไรอาจจะอาจจะช่วยท่านได้นะครับ ก็ลองไปไปพูดคุยดูเรามี choice เยอะแยะเลย แต่คนที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่เปลี่ยนด้วย ไม่ขายออกมาด้วย แล้วถือเป็น LTF ต่อไปได้ไหม
ได้อยู่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าได้เลย เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าตัวกองทุน LTF เนี่ยมันจะกลายร่างนิดนึง
อืม ครับ
เป็นตัวกองทุนเหมือนกองทุนเปิดปกติ ที่มีการเปิดให้มีการขายได้
อ่าฮะ
คือเราสามารถขายกองทุนหน่วยเนี้ยได้เลย
เออ ครับ
โดยที่ไม่ได้มีผลกระทบต่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็หลายคนจะถามว่า เอ๊ะ ชื่อมันจะยังอยู่เหมือนเดิมไหม ชื่อมันจะเปลี่ยนไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เนื่องจากว่ากฎเกณฑ์กลต.ค่ะพี่ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงในเรื่องของสัดส่วนการถือหุ้นปัจจุบันเนี่ยต้องถือหุ้นเกินกว่า
ครับ
แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราจะถึงเรียกว่าเป็นกองหุ้น
ครับ
แต่ว่ากองทุน LTF ในยุคเก่าๆเนี่ย มันอาจจะมีกองทุน แอล ที เอฟ บางกองที่เป็นนโยบายแบบหุ้น
อืมอืม
เจ็ดสิบตราสารหนี้
ใช่ใช่
สามสิบ
มันหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเออใช่
อะไรแบบเนี้ย ห้าหก ใช่ มันก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยให้เรา
อืม
ให้เราเห็นกันอยู่ในตลาด ดังนั้นชื่อกองทุนของเราถ้าเป็นลักษณะที่มีการถือหุ้นน้อยกว่า
อืม
แปดสิบ อะค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเป็นกองทุนผสม เพื่อให้มันสอดคล้องกับนโยบายการลงทุนในปัจจุบันของกองทุนนั้นๆอันนี้ก็จะเป็นตัว
อืม อืม
LTF เดิม ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ปล่อยทุกอย่างเหมือนเดิมเงี้ยค่ะก็เงินเราก็ยังคงลงทุนในนโยบายในเอ่อที่กองทุนเขากำหนดอยู่ดี
อืม
เพียงแต่ว่าชื่อแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของภาษีเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ครับ แต่ก็ต้องย้ำนิดนึงว่า Thai ESG X ตัวใหม่เนี่ย สินทรัพย์หลักๆที่เขาไปลงทุนจะยังคงเป็นหุ้นไทยไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ ก็คือใน Thai อี เอส จี มันจะมีกฎเกณฑ์ของ ของการถือครอง Thai อี เอส จี X เนาะ
X อ่าครับ
มันจะมีกฎ X นะ ตอน อย่าว่าแต่นักลงทุนแบบว่าอาจจะเรียกผิดเรียกถูกเลยนะคะพวกพวกพวก
<laughs> เราก็สับสนได้เหมือนกัน โอเค
เองก็อาจจะมีเรียกผิดเรียกถูกเหมือนกันนะคะ
<laughs> อืม
Thai อี เอส จี X เนาะ Thai อี เอส จี X เนี่ยมันจะมีเรื่องของกฎเกณฑ์ในการถือครองหุ้นที่อยู่ในเกณฑ์ของ ของ อี เอส จี เนี่ยอยู่ที่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขึ้นไปนะคะ
อืม
งั้นอันนี้ก็คือจะเป็นกฎเกณฑ์การลงทุนเพิ่มเติม แล้วก็นอกเหนือจากนี้ อันนี้จะคล้าย Thai อี เอส จี และก็คือว่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่ลงค่ะ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับตัว อี เอส จีนะคะ
อืม
อันนี้คือเงื่อนไขของตัว Thai อี เอส จี X คือกำหนดทั้งตัวหุ้นไทยที่เป็นหุ้นไทยอย่างน้อยๆหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่เกี่ยวกับ อี เอส จี
อืม
และกำหนดทั้งสัดส่วนของสินทรัพย์ทั้งหมดในภาพรวมว่าทั้งหมดภาพรวมเนี่ยจะต้องเป็น
อืม
อี เอส จี อย่างน้อย แปดสิบ ด้วย อันนี้จะเหมือนกับ
ครับ
อี เอส จี เดิมค่ะ
อืมอืม
กองไทย อี เอส จี เดิม
เพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าอ้าวมีแบบ Thai อี เอส จี ธรรมดาไหมที่เป็นตราสารหนี้ล้วนก็บอกเลยว่าไม่มี เพราะว่าขั้นต่ำที่คุณจะต้องมีหุ้นไทยที่เป็น อี เอส จี เนี่ยอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไปดูได้ว่ากอง Thai อี เอส จี X ที่ออกมาใหม่เนี่ยแต่ละบลจ.เขาเขาดีไซน์ออกมายังไงใช่ไหมครับ เราต้องเลือกไหมครับ วิธีการเลือกหรือว่าดูยังไงให้เหมาะสมนี่เราเราเลือกยังไงมีคำแนะนำไหมฮะ
มันแบ่งกลุ่มแบบนี้ค่ะพี่ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของการ ไอ พี โอ กองทุนบ้านเราเลยที่มีการยกขบวน
ครับ
ไอ พี โอ กันเกือบ สี่สิบ กองทุนนะคะ
อืม
ในช่วงวันที่ สอง พฤษภาที่ผ่านมา
ฮะ
คนทำงานกองทุนคัดเลือกกองทุนนี่เรียกว่าอยู่กับข้อมูลกองทุนกันแบบว่าตาแตกพอสมควร
เออ ไม่ได้หลับได้นอนนะโอเค
ถูกค่ะใช่นะคะ
อืมอืม
ให้ข้อสังเกตไว้แบบนี้ค่ะ หุ้นแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มสำคัญสำคัญให้เราไปเลือกซื้อเนาะ
ครับ
กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ถือหุ้นไทยตามเกณฑ์เลย ก็คือถือหุ้นไทยในระดับ
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอแล้ว
ฮะ
แล้วที่เหลือมีการผสมผสาน เช่นผสมผสานตราสารหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งเป็นกองทุนผสม
ครับ
ที่อาจจะมีความเสี่ยงต่ำหน่อย เพราะว่ามีการผสมพวกกลุ่มตราสารหนี้เข้าไปในพอร์ตการลงทุนด้วยนะคะ
ครับ อืม
ถือหุ้นไทยตามเกณฑ์เลย อีกกลุ่มหนึ่งก็คือถือหุ้นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้คือเน้นตาม
ครับ
ตามกฎเกณฑ์ คือเหมือนแบบเน้นไปแล้วว่าถ้าเกิดเราวางไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เป็นหุ้นไทยนะ
อืม
สามารถเลือกกองนี้แล้ววางลงไปในพอร์ตได้เลยว่า
อืม
พอร์ตการจัดพอร์ตเนี่ยเราสามารถใช้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนสำหรับหุ้นไทยได้เลยตามทฤษฎีการจัดพอร์ตของ
ครับ
asset allocation ได้เลยนะคะ
อืม
อีกอันนึง อันนี้เป็น เป็นเหมือนแบบว่าจุดแตกต่างนิดนึง ก็คือเนื่องจากเมื่อกี้เราคุยกันว่าตัวกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยจะต้องมีตราสาร เอ่อ อี เอส จี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีอื่นๆอะไรก็ได้
ครับ อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเจ้าตัว
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายๆบลจ.ก็บอกว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยการกระจายไปสู่สินทรัพย์
อืม ต่างประเทศ
ต่างประเทศเนี่ยมีความน่าสนใจ
ครับ อืม
เขาก็จะมีการกระจายเจ้าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไปยังตัวสินทรัพย์ต่างประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นสาม
อืม
กลุ่มนี้เป็น สาม กลุ่มหลักๆให้เราเลือกซื้อได้สามารถเอาไปวางในพอร์ตได้เลยว่า
อืม
พอร์ตของเราปัจจุบันกำลังขาดสินทรัพย์ลักษณะไหนอยู่
ครับ อาโอเค
เราหยิบมันไปแล้วก็วางลงไปในพอร์ตเราได้เลยค่ะ
ลองเลือกที่เหมาะนะครับ สาม ประเภทคือกองทุนผสมหุ้นไทย แล้วก็ตราสารหนี้ส่วนใหญ่ก็ประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ เลยแหละ เท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็หุ้นไทยล้วน แล้วก็หุ้นไทยบวกหุ้นต่างประเทศนะครับ ลองเลือกในสิ่งที่เหมาะกับท่านดูก็แล้วกันนะครับ แต่หลายคนก็มีข้อสงสัยครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยไปสอบถามบลจ. บางบลจ. อาจจะมีข้อจำกัด ก็คือสมมุติว่า LTF ที่เรามีอยู่เนี่ย มันสลับเป็นบางกองได้เท่านั้น ไม่สามารถสลับได้แบบอิสระเต็มที่ถูกไหมฮะ ตรงนี้เป็นยังไงนะฮะ
คือเนื่องจากว่าการสลับ เอ่อ กองทุนไปกองทุนเนี่ยมันเป็นลักษณะการจ่ายเงินกันแบบที่ระบบเราจะเรียกกันว่า
อืม
pay in kind pay in kind เล่าง่ายๆอย่างนี้เลยพี่
ครับ
มันคือการปกติเราซื้อกองทุนเราใช้เงินสด
ใช่ครับ
เงินสดเนี่ยมันเปลี่ยนมันผันไปเป็นอะไรก็ได้ ผันไปเป็นหุ้น
อืม
ผันไปเป็นตราสารหนี้อะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อืม อืม
แต่พอลักษณะเนี้ยมันคือการเอาเงินกองทุนผันไปเป็นกองทุน
ครับ
สิ่งที่อยู่ในกองทุนเดิมมันคือหุ้นอยู่แล้วมันไม่ใช่เงินสด
อืม อืม
ฉะนั้นการสลับกองแบบนี้ค่ะ มันจะเกิดข้อจำกัดนิดนึง ก็เลยอาจจะทำให้คือกฎหมายเนี่ยไม่ได้ห้ามในการที่จะสลับข้ามสีข้ามบ้านนะ
ครับ
แต่ระบบในการรองรับสิ่งนี้อาจจะไม่ได้สามารถทำได้ทุกสีทุกบ้านของบลจ.
อืม อา
การที่เราจะย้ายข้ามบ้านนะคะ เราต้องไปเช็คนิดนึงว่าต้นทางสามารถชำระราคาให้ปลายทาง
ครับ อืม
ได้หรือเปล่าลักษณะการข้ามบ้านเนี่ย
อืม ครับ
ข้ามยังไง เพราะว่าตัวกฎหมายเองก็ไม่ได้ห้ามว่าเราต้องโอนทั้งยอดด้วยนะคะพี่เวลาโอนจะสับเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
เราสามารถทยอยสับเปลี่ยนภายในกรอบระยะเวลาถึงวันที่ สามสิบ มิถุนาก็ได้เผื่อใครอยากจะแบบเหมือนค่อยๆทยอยให้กึ่งๆดี
อาโอเค ไม่ต้องรอบเดียวจบอา
ซีเอ
แต่ต้องภายในกรอบนี้
ถูกต้อง
ภายในกรอบนี้จะจะกี่ครั้งก็ได้
แต่
ทยอยทยอยทำไปได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อา
ซึ่งจุดนี้แหละมันเลยเหมือนอาจจะทำให้เกิดข้อจำกัดในการสับเปลี่ยนนิดนึงว่า
อืม ๆ ๆ ครับ
พอมันไม่ได้เป็นเงินมันเป็นหุ้นนะคะ
อืม
สมมติว่าสับเปลี่ยนไป ห้าพัน บาทอย่างเงี้ย ห้าพัน เพราะว่าเวลาสับเราสับเป็นบาทนะ แต่หลังบ้านเนี่ยมันคือหุ้นไง
อืม
มันคือหุ้นหรือว่าหลักทรัพย์
อืม เออ
แล้ว ห้าพัน บาทเนี่ยกองทุนต้นทางเขาต้องไปขายอะไรมาให้ล่ะเขาจะต้องไปหยิบหุ้นตัวไหนมาส่งมอบให้กับกองทุนปลายทางล่ะ
ครับ อืมๆ ครับ
พอมันเกิดลักษณะแบบนี้ค่ะ การโอนย้ายข้ามสีข้ามบ้านเนี่ยก็อาจจะทำได้ค่อนข้างจำกัด งั้นก็อาจจะต้องเช็คกองทุนแต่ละกองดีๆค่ะว่าแต่ละกองเขามีระบบสิ่งนี้ไหม
อืม ครับ
แต่การข้ามในบ้านเดียวกันเนี่ย
อืม
เนื่องจากมันอยู่ในบ้านเดียวกัน
ครับ
มันสามารถตั้งยอดคงค้างใดๆอย่างเงี้ย
เออเคลียร์กันเองง่ายกว่า
สามารถที่จะ
อืม
ใช่ การเพย์กันเองในบ้านเนี่ยมันตั้งคงค้างรอรับรอจ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ได้ค่อนข้างง่ายกว่า ก็เลยอาจจะทำให้การโอนย้ายตัว
ครับ
LTF ไปที่ Thai ESG Extra สำหรับรับเงิน
อืม
LTF เนี่ย การโอนย้ายในบ้านเดิมเนี่ยทำได้สะดวกกว่ามากๆค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคือยังไงครับ สมมุติคนตัดสินใจแล้วก็คือสอบถามไปทางบลจ.ที่เรามี LTF อยู่ว่าฉันเปลี่ยนไปในมี choice อะไรให้เลือกบ้างแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนภายในบลจ.น่าจะง่ายที่สุด
ใช่ค่ะ ถ้าเลือกถ้าเลือกด้วยความสะดวกเนี่ย
อา อา
การโอนย้ายในบ้านเดิมเนี่ยง่ายที่สุดเลย เราสามารถเช็คเลยว่าปัจจุบันบลจ.ที่เรา
อา ครับ
เป็นลูกค้าอยู่เนี่ยเขามีกองทุน
อืม
Thai ESGX อยู่ในกลุ่มไหนบ้างแล้วเราสามารถสับเปลี่ยนเข้าไปได้ที่นโยบายไหนบ้าง
อืม
เพราะปัจจุบันเขาจะมีการเหมือนออกคู่กันเลยค่ะว่า
อืม
โอเค มีเงินรับเงินใหม่ก็รับนะ
ครับ
แล้วก็รับตัวเงินเดิมจาก แอล
อืม
ที เอฟ ด้วยเงี้ยก็จะเป็นนโยบายแต่ละอันที่แยกออกจากกันไปค่ะ
ครับ อา
ก็สามารถติดต่อได้เลย
เห เห็นหลายบลจ. แยก แยกประเภท แยก แยกกองกันด้วย กองเงินใหม่กับกองที่เป็นของตัวเปลี่ยน convert ใช่ไหม?
ใช่เลยค่ะพี่ เพียงแต่ว่าจุดหนึ่งที่ต้องอาจจะระมัดระวังในการโอนย้ายนิดนึงเนื่องจากว่าแต่ละบลจ.ก็จะมีลักษณะของกองทุนที่ตัวเองออกมาเยอะมาก
<chuckles> อืม ครับ
บางกบาง บางบลจ.ออกมากกว่าหนึ่งกอง
อืม
พอออกมากกว่าหนึ่งกอง ในแต่ละกองก็ต้องมีการแยกเงิน อันนี้คือรับเงินใหม่นะอันนี้คือรับเงิน
ครับ ครับ
LTF นะ
อืม อืม
บางบลจ.มีการแยกอีกว่ามีปันผลไม่ปันผลก็จะมีสับลงไปอีก
ครับ
แล้วก็คือแต่ละบลจ.ก็จะมีการตั้งชื่อตัวเหมือนชื่อท้ายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ ๆครับ
ที่แตกต่างกันออกไป
เออ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปสังเกตนิดนึงว่าบลจ.ที่เราอยู่ที่เรากำลังจะย้ายเข้าไปอะค่ะ
ครับ
เขาเอ่อเป็นตัวระดับคลาสไหนที่รับเงิน
อืม
LTF เราต้องสับไปให้ถูก
ครับ
ไปให้ถูกกรอง
ครับ ช่วงนี้เห็นใจคนแนะนำกองทุนมากนะครับ มีสารพัดกองทุนใหม่ ๆ จำชื่อกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ เอาผมถามอีกมุมหนึ่ง จริง ๆ เขามีกรอบให้ ให้เปลี่ยนภายในช่วงเวลาพฤษภากับมิถุนายนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องมีบางคนแหละ คือบางทีตกหล่น คือเราอาจจะซื้อ เคยซื้อไว้หลายบลจ.มากแล้วแบบบางทีจำไม่ได้ สมมุตินะฮะ ผม convert ไปภายในกรอบเวลา แต่ผม เผลอลืมไปสักบางบลจเนี่ยมันจะเป็นปัญหาไหมมันจะทำให้ทั้งหมดมันถูก cancel ไปหมดเลยไหม
ปุ้น ปุ้นตอบในเชิงป้องกันก่อนดีกว่าพี่
ครับ
วิธีการป้องกันคือตลาดหลักทรัพย์ SET เรามีระบบให้เข้าไปเช็คว่า
อืม
วันนี้เราถือกองทุน LTF อยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ
ดังนั้นถ้าเราเช็คก่อนที่เราโอนย้ายนะคะดังเรามันก็จะแบบหมดปัญหาเรื่องของ
อืม อ่าแก้ปัญหาไปก่อนป้องกันปัญหาไปก่อน่
ใช
อืม
อันนี้คือเรียกได้ว่าต้นทุนในการป้องกันเนี่ยต่ำกว่าการแก้ปัญหามาก เพราะถ้าถ้าต้องแก้ปัญหาจะเล่าเลยว่าการแก้ปัญหามันจะกระทบเรื่องของภาษีค่ะ
อ่าใช่ เออ
เอ่อ ดังนั้นตรวจสอบตัว LTF ที่ตัวเองถือครองทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผ่านระบบที่อยู่หน้าจอนี้ก่อนได้เลยเพราะอันเนี้ย
อืมอืม
ป้องกันปัญหาก่อนที่จะโอนย้ายใดๆ แล้วทำให้มันเรียบร้อยให้จบ แคปจอไว้เลย เราตรวจสอบเสร็จปุ๊บ
ครับ
ล็อกอินยืนยันตัวตนเนี่ย แล้วก็แคปจอไว้เลยค่ะว่าเรามีที่ไหนบ้าง
อืม
แล้วก็นั่ง checklist ทำเลย ทำทีละบลจ.ได้เลยนะคะ
อืม อ่าตรวจสอบให้เรียบร้อย
แต่ตอบตอบคำถามพี่
ครับ
อืม
เพราะผมเข้าใจว่าคือหลายคนน่ะซื้อมานานแล้วแล้วก่อนหน้านั้นก็อาจจะซื้อหลายบลจ
ตอบคำถาม
แล้วพอมันลงเยอะๆคือเราก็ไม่ค่อยมีกำลังใจในการเข้าไปตรวจดูนะฮะว่าเอ๊ะมันไปเท่าไหร่แล้วบางคนคือมันก็ลืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับมันมีขั้นตอนวิธีการอยู่แล้วก็ตรวจสอบได้ว่าท่านน่ะมีอยู่ที่บลจไหนกองไหนบ้างจะได้เปลี่ยนให้หมดเพราะว่ากติกาเขาคือต้องเปลี่ยนทั้งหมดที่ท่านมีอยู่นะครับไม่งั้นมันเดี๋ยวมันผิดเงื่อนไขกันนะครับ
ใช่ อ่ะ
ฝากทิ้งท้ายไว้สักหน่อยถ้าใครกำลังลังเลใครกำลังตัดสินใจนะครับทางน้องข้าวปุ้นเองมีคำแนะนำยังไงบ้างให้เป็นหลักคิดไว้หน่อยครับ
ปุ้นให้หลักคิดว่า เอิ่ม ให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ลงทุนก่อน
ครับ
นะคะ อย่าเพิ่งผลีผลามโดยการแค่มองเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพราะว่าการที่เราใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ย
อืม
เวลาเราควักเงินลดหย่อน หรือว่าเราใช้เงินลดหย่อน เงินที่เราลดหย่อนไปเนี่ย มันจะเป็นเงินที่มากกว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เราประหยัดได้เสมอ
ครับ
เราจะใช้เงินมากกว่าภาษีที่เราประหยัดจากระบบภาษีเสมอนะคะ
อืม อืม
ดังนั้นตรวจสอบตัวเองให้ดี แล้วก็ประเมินสภาพคล่อง ประเมินสินทรัพย์ที่ลงทุน
อืม
สองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องสำคัญส่วนประโยชน์ทางภาษีถือว่าเป็นของแถมและเป็นแต้มต่อให้กับชีวิตเราค่ะ
ครับ อืม ครับ
อัน อันนี้ก็ฝากไว้เป็นเรื่องของการคิดสำหรับการเลือกซื้อกองทุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีในปี
ครับ
หกแปด
อืม
นี้ที่มีออปชันเยอะมากๆ ไม่ค่อยได้เห็นโอกาสแบบนี้นะคะขอให้ทุกคนสนุก
อืม ได้ครับ
กับการเลือกซื้อกองทุนแล้วก็เลือกลงทุนค่ะ
อืม ครับนักลงทุนที่มาสอบถามน้องข้าวปุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เขายังมีอะไรที่เข้าใจผิดกันอยู่บ้างไหมครับเผื่อแชร์กัน
เอ่อ ปุ้นเข้าใจว่าหลายเรื่องนึงเลยเมื่อกี้ที่เราย้ำกันคือเวลาสับเปลี่ยนสับ ห้าแสน พอ
อืม อ๋อไม่ใช่
สับห้าแสนแล้วที่เหลือเขาเอาออกได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่
อืมไม่ใช่ อ่ะ
ไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่
ส่วนใหญ่คนเข้าใจผิดตรงนี้โอเค อ่า
อ่า อันนี้คือเรื่องนึง
ได้
แล้วก็เรื่องวงเงินในการเฉลี่ย
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าไอ้
ครับ
ห้าหมื่น ที่เหลือในปีถัดๆไปเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าปีแรกก็
อืม
ห้าหมื่น ได้เลยนะคะ ต้องเฉลี่ยเท่ากัน สี่ ปีในการใช้สิทธิ์ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นสองเรื่องนี้ที่ปุ้นเห็นว่าคนยังแบบยังจำกันผิดผิดถูกถูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืมใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกองไทย อี เอส จี ไปดูได้ที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ให้น้องข้าวปุ้นฝากร้านหน่อยฝากเพจหน่อยครับเผื่อจะเข้าไปอัปเดตข้อมูลกัน
อ๋อได้เลยค่ะขอ ขอบคุณมาก ขอฝาก ขอฝากไลฟ์คืนนี้ก่อนเลย จริงๆคืนนี้จะมีการรอบกองไฟไทยอี
ครับ อืม
เอส จี เอ็กซ์ นะคะ
ฮะ
กับพี่ๆเพจการเงินต่างๆ แต่จะไปไลฟ์ที่เพจของพี่ถนอมนะคะ
อืม
แท็กบักหนอม
อ๋อ เพื่อนพี่เองครับ
งั้นก็จะมี
ฝากทักทายด้วย
<laughs> ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ถนอมก็ฝากทักทายพี่มาเหมือนกันนะคะก็จะมีรอบกองไฟตอน
เออโอเคโอเค ได้ครับ
สองทุ่มคืนนี้เลย
อืม
แล้วก็มีพี่ถนอม มีพี่หมอนัทนะคะมีพี่อมสิริ
อา
มีพี่ปั้น
ครับ
เพจปั้น เพจนายปั้นเงิน
อืม
คือเรียกได้ว่า
โอเค
รอบกองไฟจริงๆ เพราะว่าห้าคนแล้วก็
คนคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้น โอเค
แล้วก็จะคุยเรื่อง Thai อี เอส จี Extra เนี่ยแหละเป็นหลักเลย
ครับ
ใครมีคำถามไปเมาท์มอยกันในไลฟ์ได้สำหรับคืนนี้นะคะแล้วก็ฝากเพจ
โอเค กี่โมงนะฮะ
MeeMoney ไว้ด้วยค่ะ สองทุ่ม สองทุ่มที่เพจพี่ถนอมนะคะ
สองทุ่มสองทุ่มโอเค ได้ครับ ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ สองทุ่ม
แล้วก็เพจมีมันนี่ อ่ะ ยังไงครับ มีเนื้อหาอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ฝากเพจ ฝากเพจ MeeMoney เอาไว้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เรื่องของการใช้ประกัน
ครับ
การกอง การใช้กองทุน สิ่งสำคัญคือการ balance สองสิ่งนี้ให้มันตอบโจทย์แผนการเงินของเรา
อืม
เพราะเราเชื่อว่าเรา ถ้าเกิดเรา balance สองสิ่งนี้ให้มันโอเคอยู่ในจุดที่พอดีกับแผนการเงินเรา
ครับ
ชีวิตการเงินของเราจะแข็งแรงค่ะ
โอเค ได้ คืนนี้ไปติดตามไลฟ์กันนะครับ บรรดาอินฟลูเอนเซอร์ด้านการเงินจะรวมตัวกันมาวิเคราะห์ Thai ESGX นะครับ แล้วก็ไปติดตามเพจ MeeMoney ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องข้าวปุ้นมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็หวังว่ารายการของเรานะครับ จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจว่าเราจะสลับสับเปลี่ยนกองทุน LTF เดิมมาเป็น Thai ESGX หรือไม่อย่างไร หรือว่าเลือกใช้เงินใหม่ซื้อ Thai ESGX ดีกว่า หรือจะไปประหยัดภาษีผ่านกองทุนอื่นๆ เงินของท่านเป็นการตัดสินใจของท่านอิสระได้เต็มที่นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเชียร์กันว่าโอ้ต้องซื้อแต่หุ้นไทยหุ้นไทยนะครับ ลองไปพิจารณาว่าอะไรเหมาะกับท่านที่สุด นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดกับท่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะนำเสนอเนื้อหาที่เป็นประโยชน์แบบนี้มาเรื่อยๆ ติดตามรายการของเรากันเอาไว้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อน สวัสดีครับ